สิปลาดุกครับเพิ่นจะมักมากินเนาะเพิ่นจะขึ้นมากินดีเบิ่งทีละพี่น้อง พูดเบิ่งครับพี่น้องปลาดุกอุยบ่แม่นปลาดุกยักษ์ครับ รุ่นนี้ครับเพิ่นมากินดีครับ เบิ่งครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาให้อาหารปลาเบิดคูบอครับพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องมาไล่เบิ่งเบิดคูบอเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็ให้อาหารแบบ ประมาณนี้ครับประมาณโลนึงเนาะก็จะเน้นให้อาหาร ลดต้นทุนพี่น้องเฮาบ่ได้ให้หลายเนาะก็คือให้อาหาร เม็ด ยามมื้อเช้าอาหารก่อนยามมื้อแลงเนาะบ่าวน้องก็จะให้อาหารนี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง ก็จะให้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ได้เบิดคูบอได้พี่น้องเทิงข้างบนนี่ก็หาบอข้างล่างนี่อีก นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เริ่มไปจากนี่แหละครับ หลานหน่อยก็มานั่งเล่นน้ำ นี่ครับพี่น้อง เราก็ได้ส้มบรรยากาศส้มปลา เห็นบ่เห็นปลาบ่นะ อู้นั่งเบิ่งปลาเลยพี่น้องมักเบิ่งปลากันครับ นั่นเอาไปไกลๆคนเบิ่ง โอ้เบิ่งที่ละพี่น้อง เป็นตะเบิ่งครับผมปลาหลายเนาะ นี่ทั้งนี้บ่าวน้องก็เอา ก้อนเฟืองพี่น้อง มาเป็นอาหารให้เพิ่นเนาะ เวลาเฮาบ่ได้ให้อาหารนี่เพิ่นก็จะมาตอดกินอยู่ข้างเฟืองม้วนนี่ก็จะมีประโยชน์ครับเพราะว่าเฟืองเฮาก็ เป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะอัดเป็นก้อนแล้วก็เอามาโยนลงเลยนี่ได้เทิงบักหอยครับพี่น้องบักหอยก็มากินเด้ หอยก็จะมาเป็นอาหารเนาะนี่ครับเบิ่งเอาไว้จังซี่ปลาดุกครับเพิ่นจะมักมากินเนาะเพิ่นจะขึ้นมากินดีเบิ่งทีละพี่น้อง พูดเบิ่งครับพี่น้องปลาดุกอุยบ่แม่นปลาดุกยักษ์ครับ รุ่นนี้ครับเพิ่นมากินดีครับ เบิ่งครับ เบิ่งบ่าวน้องเอามาไว้คราวเดียวเนาะเบิ่ง เพิ่นกินครับเพิ่นตอดกินคางมันพี่น้องพูดเบิ่งครับ ก็เป็นตะเบิ่งกบก็หิวพี่น้องเด้อให้เบิ่งกบนำ โดดเทิมพูดครับพี่น้องเบิ่ง พูด พูดพูดโดดแซวพี่น้องเพิ่นหิวเนาะ นี่แหละครับก็สิมีทั้งพุ่นก็จะเป็นปลาคอปลาคอกับเรื่องเอาไว้ถ้ากินพี่น้อง ปลาคอเนาะ ปลาคอของบ่าวน้องจะเหลือบ่ค่อยหลายพี่น้องบ่าวน้องก็เน้นเอาไว้กิน โอ้เบิ่งทางนี้ก็จะมีปลา บึกปลาปึงปลาเทโพเบิ่งทีละพี่น้องปลานวลจันทร์ปลาสวาย ปลาทับทิม ปลาตะเพียนปลานิลโอ้หลายครับพี่น้อง หลายโตเนาะนะ บ่าวน้องเอาปลาดุกอุยโตเพิ่นเป็นสีบ่คือหมู่พี่น้องสีออกด่างๆเนาะบ่าวน้องเอาขึ้นมาไว้นำบ่อพี่ละพี่น้อง บ่าวน้องว่าเพิ่นแปลกดีครับ ขึ้นมาอยู่บ่อพี่กับเป็นโตด่างคือเก่าพี่น้องนั้นมาแล้ว นั่นครับพูดโตขาวด้วยพี่น้อง เพิ่นจะบ่คือหมู่บ่าวน้องก็เลยตักเอามาขึ้นมาไว้อยู่บ่อนี้เลย เป็นไว้ถ้าให้เฮาเบิ่งเนาะ ไปครับไปเบิ่งหลายบ่อ เพราะว่าเพิ่นก็จะมีหลายบ่อ พูดแล้วพี่น้องเขาก็ย่างไปต่อไปก็จะเป็นปลาดุกอุย เป็น นี่แหละครับยามมื้อเช้าเนาะของบ่าวนองก็ จะมาให้อาหารปลาดุกแบบนี้ประจำนะครับเขาก็ย่างมาให้ตามหนองเขาเนาะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกอุยครับ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ทันหู เคาะจังสีมาได้พี่น้องเต็มเลยพุ่นเบิ่งทีละครับพูนมาหลายแห่ง เบิ่งไกลๆเลย พูน รุ่นนี้ ใหญ่ไว้พี่น้องปลาดุกอุยรุ่นนี้เนาะของบ่าวนอง พูนครับ เบิ่งโตเหลียงอุยหุยเลย งามดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกอุยครับ เลี้ยงละใหญ่ไว้ นี่เบิ่งอาหารของบ่าวนองนี่เนาะก็คือให้ได้เบิดคูบ่อครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องหว่านแบบให้เพิ่นกระจายไปพี่น้องเพิ่นจังแบบ จะได้กินทั่วถึงเนาะตัวน้อยตัวใหญ่เฮาก็จะได้กินไปเบิดนี่บ่าวนองก็จะหว่าน แบบให้เพิ่นไปขยายออกพี่น้องก็สิเห็นแบบไกลเนาะ ม่วนอยู่พูดเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องมันก็สิกินอยู่พู้นเนาะ พูนครับ บ่อนี่ก็ 1,500พี่น้องปลา1,500เนาะบางทีละพู้นกำลังใหญ่ กำลังใหญ่ออก เพราะว่าบ่าวนองก็ให้กินซ้ำนี่แหละพี่น้องกะว่าเพิ่นอิ่มก็พอเนาะเฮาก็จะบ่เน้นแบบคือให้อาหารหลายถ้าเน้นให้หลายนั่นคือ อาหารสอบเดียวนี่ถ้าเน้นให้อาหารหลายนั่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแค่นั้นพี่น้องถ้าเอาอีหลีเนาะ ถ้าเฮาเน้นแบบให้หลายๆแต่ว่าเพิ่นก็ใหญ่ไว้อยู่ดอกพี่น้องให้หลาย แต่ว่าให้หลายก็ เพิ่นก็จะคายออกซื่อๆเนาะเพราะว่าบ่าวนองก็เลยเฮ็ดแบบอาหารลดต้นทุนก็ คือเอาอาหารก้อนมาเสริมซอย ได้หลายอย่างครับพี่น้อง เฮาก็จะลด ต้นทุนลงหลายเนาะ ไปเบิ่งบ่อปลาสวายครับผม ไปดูบ่อปลาสวายเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องเฮาก็มาบ่อปลาสวายครับ บ่อปลาสวาย เบิ่งครับมาให้แบบนี้แหละครับผู้มือบ่าวนองก็ ซ้ำได้เฮ็ดเวียกในสาเฮาเนาะโอ้พี่น้องกำลังมา หลายครับโอ้เบิ่งตีเดียวพี่น้องแล่นเป็นสายมาเลยแต่เห็นเนาะ ว่าแต่ยางผ่านได้พี่น้องเพิ่นก็มาเลย โอ้นี่ครับเบิ่งตีละ เลี้ยงไว้เป็นแต่เบิ่งครับพี่น้อง แต่เบิ่งเนาะเป็นแต่เบิ่งเป็นแต่แง่ง ขนาดปลาบ่อนี่ยังเป็นปลาสีเหลืองเลยพี่น้องขนาดเป็นปลาไอ้ ปลาสวายเนาะปลาสวายก็ออกเหลืองเลยดิเพราะว่าเพิ่นมาอยู่น้ำขุ่น น้ำขุ่นก็ปรับให้ปลาได้เบิดพี่น้อง เบิ่งแต่ปลาไอ้ปลาเทโพโอ้แม่นปลาปึง บ่าวน้องก็หลงนะครับเนาะปลาไอ้ปลาปึงพี่น้องตัวเหลือง เบิ่งเลยครับเทิงสวายเทิงเทโพโอ้ยเทิงปลาปึง หลงแต่เทโพพี่น้องบ่าวน้องก็เลี้ยงแต่ปลาเทโพเนาะแต่ก่อนเนาะเพิ่นก็คล้ายๆกันนะครับเป็นสายพันธุ์อันเดียวกันเนาะ ตัวนี้บ่าวนองก็เอามาใส่กันอยู่สามปลาพี่น้องปลาดุกอุย แล้วก็ปลาสวาย แล้วก็ปลาปึงนี่แหละครับสามปลามาอยู่ร่วมกันเนาะ บ่าวนองเอามาใส่ไว้นี้ เราก็จะหว่าน อุ่นกับให้เพิ่นกินไปพุ่นนำเพิ่นบ่มาพี่น้อง ม่วนอยู่พุ่นก็อยู่พุ่นนี่ครับ โอ้เบิ่งติแล้วพี่น้อง ม่วนน่ะสิใหญ่แหละพี่น้องพูดเบิ่งติแล้วครับ ตัวใหญ่เนาะเพิ่นก็บ่ค่อยเข้ามาใกล้เฮาปานใดเบิ่งแต่เพิ่นบ่อนพี่น้องพูดเบิ่งติแล้วครับ เฮาก็จะหว่านทั่วๆไปหุ่นใหญ่แห้งเด้อพี่น้องรุ่นนั้นเนาะ เพิ่นก็ใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยเข้ามาหาเฮาปานใดบัด เบิ่งครับ เป็นแต่เบิ่งพี่น้องเฮาก็ให้มุมกว้างเนาะมุมกว้างมุมสูง เขาก็งามเนาะเมื่อกี้แหละครับเขียวเลยกำลังถือปุ๋ยอีก กำลังเอาหว่านปุ๋ยอีกทีนึงครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งปลาเข็งครับ นี่แหละครับผมก็มา ปลาหมอครับผมบ้านเฮาก็จะเอิ้นปลาเข็งเนาะ ปลาหมอ ตัวนี้ก็พันใบโพธิ์พี่น้อง รุ่นนี้ก็ ใหญ่ไว้คือกันครับพูนโดดได้เด้อพี่น้อง เห็นสำนึงโดดกินเลยครับเบิ่งครับ เป็นตะอ่อนซ่อนพี่น้อง ตัวนี้ปลาดุกก็ยังเหลืออยู่2ตัวพี่น้องจะตักออกเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮา เอาออกบ่เบิดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ตมเพิ่นอยู่มันตมตัวนี้บ่าวน้องก็เลยว่า ให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยจังเฮาจังเอาไอ้แนวตักเอาเนาะนี่ครับก็ยังบ่ว่าโตบ่ใหญ่หรอกครับ ก็ถือว่าอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ไหลเนาะบ่ไหลคือตะกี้หลายแห้ง เบิ่งครับพูน เป็นแต่เบิ่งพี่น้องปลา เข็งพันใบโพครับ อยู่นี่ก็จะเลี้ยงอยู่พันโตครับพี่น้อง บ่อนี่เนาะ บ่อน้องก็เฮ็ดไว้ พอได้เบิ่งได้แง่งครับพี่น้อง แต่ก่อนน้ำสีขุ่นแห้งกว่านี้ได้พี่น้องบ่าวน้องได้เปลี่ยนออกเนาะ ได้เปลี่ยนน้ำออกเทื่อนึงแล้วก็ เพิ่นก็เลยออก โตใสจักหน่อยนี่น้ำใสจักหน่อยพี่น้อง โอ้พี่น้องเฮาก็ให้ หว่านให้กว้างๆนำเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องมาให้แต่หม่องเดียวเพราะว่า คือจังซั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ไปอยู่พุ่นเพิ่นบ่ค่อยเข้ามาเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาไปเบิ่งปลาดุกยักษ์อีกครับผม ดุกยักษ์ ไปเบิ่งเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกยักษ์ที่เหลือจากตอนนั้นเนาะบ่าวน้องสูบขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับเพิ่นก็จะเหลืออยู่ประมาณ อยู่200กว่าตัวแหละพี่น้องบ่าวน้องเอาไว้นี่เนาะก็เอาไปใส่กระชังน้ำแน่ ก็จะเหลือไว้ประมาณ200นะพี่น้อง โอ้พี่น้อง เบิ่งครับ รุ่นนี้ก็เป็นปลาดุกยักษ์ครับผม เบิ่งแต่ปลาดุกยักษ์ถ้ามาอยู่น้ำขุ่นพี่น้องเบิ่งติล่ะโตเพิ่นเนาะ สีเดียวกันกับปลาดุกอุยเลยพี่น้อง บุญครับเป็นตะเบิง อยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณ200โตพี่น้อง บ่าวน้องว่าให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยละ ก็จะเอาขึ้นจากนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องย่ำเฮาก็ ตักขึ้นจากบ่อนี่เอาไปพักใส่กระชังลอยไว้เนาะเฮาก็จะจับง่ายครับคือรุ่นนี้นี่พี่น้องพอขายเบิดล่ะ บ่าวน้องก็เอาไว้นี่ก่อนเวลานั้นบ่าวน้องจังสิ จะเอาแนวมาสอนเอาพี่น้องเพราะว่าถ้าสูบน้ำออกหลายก็ เพราะว่าข้างล่างก็น้ำหลายแล้วเนาะเฮาก็ จะเอา แนวมาสอนเอาบ่ซั่นก็เอาแหมาตึกเอาบาทเดียวพี่น้องก็จะได้เบิดเลย เพราะว่าเพิ่นยังบ่หลายเนาะ นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง ไปชมน้ำกระสังครับผมในกระชังหนองเฮาพุ่นเนาะ มาเบิ่งผักกะแยงจักบาทนะพี่น้อง งามเด้พี่น้องกำลังขึ้นใหม่เนาะ นี่ครับบ่าวน้อง ดำผักกะแยงไว้พี่น้อง สุดคลองหมดเลยครับผมกำลังงาม รุ่นนี้กับผักกะแยงซ้ำนี่ก็พอขายเลยได้พี่น้องนี่เฮาก็เอาขึ้นมาเป็นเด็ดเด็ดเด็ดออกให้ตะแตกครับถ้าเฮา เด็ดเพิ่นออกให้ตะแตกดีเนาะเบิ่งติล่ะเป็นแนวแนวไว้ เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ด เป็นมุมเป็นคลองทำเงินไว้พี่น้องสุดพุ่นเลย ดำคือดำหน้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง กำลังงามเลยผุนสุดผุนเลย เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องลงไปเบิ่ง ปลาดุกในกระชังเนาะครับเนาะ ไปเลยครับผม ผักกันจองพี่น้องกำลังงามเนาะ แตกดีนี่ เอาไปกินกับป่นอยู่ข้างมือครับพี่น้องนี่เบิ่งครับตำบักฮุง บ่าวน้องก็ปลูกไว้พอได้เป็นคลองน้ำเฮานี่เนาะ ก็ค่อยขยายพันธุ์ไปเรื่อยพี่น้องนี่เห็นบ่กำลังแตกออกเวลาเฮาก็เอาไป ดำไปเรื่อยพี่น้อง ดำคือดำหน้าเฮานี่เนาะ ผักกระแยงก็ ออกดอกเต็มพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้อยากได้กินแหละครับผมเบิ่ง แต่อ่อนซ่อนแห้งยังวะ นี่แหละครับเวลานะเฮาก็ขยายออกจากนี้แล้วก็ไปใส่ตามร่องน้ำเฮาเนาะ นี่แหละครับผมเฮาก็ ตัวนี้ก็จะเป็น บ่อปลาดุกยักษ์ครับ บ่าวน้องก็จะเอามาเฮ็ด ใส่ในกระชังลอยไปครับพี่น้อง ลูกปลานิลบ่หุ่นออกเซลๆอยู่ ลูกปลานิลก็ออกพี่น้องหุ่น ย่านเป็นลูกปลานิลครับเต็มอยู่พี่น้อง อยู่ในหนองเนาะ เพราะว่าอยู่ในหนองนี่ก็เป็นปลาบ่าวน้องก็ปล่อยให้เป็นปลาธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ จังว่าแต่ว่าอยู่ในหนองนี่ก็ มีปลาพวกปลานิลปลาตะเพียนของบ่าวน้องก็ยังเนาะเพราะว่าก็เอาขึ้นไปบ่ได้เบิดปู้เป็นยมๆอยู่พี่น้องปลานิลละปลานิลออกลูก จักหน่อยก็จะใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าปล่อยให้เพิ่นรับกันกับไฮ่นาเลยเนาะให้ ปลาอยู่ไฮ่นามีแล้วก็เวลาเขาก็จะขึ้นมาหนองเฮา นี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกยักษ์ จากบ่อที่เบิ่งมาบ่หันเนาะครับเนาะนี่บ่าวนองก็เอามาใส่ไว้นี่ ตัวนี้ก็ ยังเหลือบ่ค่อยหลายพี่น้องบ่อนี่บ่าวนองขายไปเบิดแล้วเนาะ เหลืออยู่ประมาณบ่หลายตัวดอกพี่น้องน้ำเพิ่นใสเพิ่นเห็นเฮา พี่ต้องมาเบิ่งบ่อพี่ครับเพิ่นจังสิยังหลายเนาะนั่นบ่อนั่นยังบ่ค่อยหลายเหลืออยู่ประมาณ2โลพี่น้อง
ตัวดำปุดเลย
มันอยู่น้ำจังสีครับพี่น้อง ต่างกันเด้ครับกับ เบิ่งหันเนาะบ่าวน้องให้เบิ่งครับอยู่ในสาเนาะตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นน้ำใสแล้วพี่น้อง น้ำใสแล้วก็น้ำเลิก ความเลิกสานี่ก็อยู่ประมาณ4เมตรพี่น้อง นี่ตัวนี้จะเป็นปลา ดุกยักษ์ เพิ่นแนมเห็นเฮาพี่น้องเพิ่นก็เลย บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะน้ำเพิ่นใสพูนครับเพราะว่าเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็บ่ค่อยมา หูถ้าไปไกลๆเพิ่นพี่น้องบางทีล่ะ เพราะว่าน้ำใสแห้งเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็เห็นเฮาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เลยกลายเป็น ตื้นๆพี่น้อง หูเบิ่งครับ เป็นปลาแนมน้ำใสแห้งเนาะ ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 300-400 ตัวอยู่ดอกพี่น้อง ของบ่าวน้องเอามาปล่อยไว้นี่เนาะ ถ้าย่างมาเบิ่งพี่ก็จะเป็น ปลาดุกอุยครับผม ปลาดุกอุยนี่จังสิบ่ตื่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังโตรุ่นน้อยอยู่เนาะ คุณครับ โอ้พี่น้องปลาดุกอุยเนาะเพราะว่ารุ่นปลาดุกยักษ์น่ะเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นจะตื่นเฮา ถ้าเป็นปลาดุกอุยนี่เพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นก็บ่ตื่น น้ำใสกับเป็นตัวดำเด้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เปลี่ยนสีไปตามน้ำเลย พี่น้องสังเกตได้เลยคือ เปรียบเทียบใส่กันกับน้ำขุ่นกับน้ำใสว่าหันเนาะ นี่ครับจะต่างกัน พูนครับพี่น้อง ข้ามมาเบิ่งอีกปลาดุกยักษ์คือกันพี่น้องอีกบ่อหนึ่งเนาะ ทั้งพี่ของบ่าวน้องก็เฮ็ด ไว้หลายบ่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกยักษ์คือกันครับพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่3พูนครับเบิ่งจิล่ะ เขาก็จะขายบ่อแรกเบิดแล้วก็จะมา อันที่2ขายเบิดแล้วก็สิเป็นรุ่นที่3พี่น้องบ่าวน้องจะเฮ็ดไว้3รุ่นบ่าวน้องคัดออกเนาะ พูนครับ เป็นตะเบิงครับผม
เบิ่งบ่าวนองให้อะ
นี่ครับพี่น้องบ่าวน้องก็ให้อาหาร เหลือจากม้วนนี่ซ้ำนี่ ให้กบพี่น้องบานนี่เพราะว่าบ่าวน้องก็จะมีกบอีกเนาะ นี่แหละครับผมก็ จะมาให้กบนำเนาะนี่เอาให้กบ เบิ่งเลยครับผม เพราะว่าอาหารเฮาก็จะเน้น ให้ได้กินเบิดคู่บ่อครับผม เบิ่งเลย อู้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่ง นี่ครับผม เบิ่งเลย คืออาหารกับ สอบหนึ่งกับแพงเนาะพี่น้องเนาะ500กว่าบาทครับผมมันก็คือ เน้นคือว่าให้เบิดคู่บ่อนี่โลหนึ่งพี่น้องของบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็สั่งกิโลมาแล้วให้พี่น้องเบิ่งว่า โลหนึ่งนี่จะเหลือหน่อยเหลือหลาย นี่ก็ให้เบิดคู่บ่อเลยเด้พี่น้อง
อาหารปลาดุกเบิดบ่
บ่าวน้องก็เน้นให้อาหารปลาดุกเบิดคู่บ่อพี่น้อง คือจะให้ โลหนึ่งยามมื้อเช้าเนาะนี่ครับยังเหลือ เพราะว่าบ่าวน้องก็คือบ่ได้เน้นว่าจะ ให้อาหารเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็เพิ่นสิใหญ่ไว บางเทื่อเฮาก็บ่จำเป็นต้องให้อาหารหลายก็ได้พี่น้องเพิ่นให้หลายแล้วเพิ่นก็กินเพิ่นก็จะคายออกเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องบ่ได้เน้นว่าจะฟ้าวขายพี่น้อง เฮาก็จะ ให้แล้วก็เลี้ยงไปแบบธรรมชาติเนาะก็คือให้อาหารลดต้นทุนนำอาหารก่อนของบ่าวน้องอะเนาะ บ่าวน้องก็จะให้อาหารก่อนคะกันไป คือนี่ก็คือ ซื้อมาสอบหนึ่งจะดูได้ ประมาณเดือนพี่น้องของบ่าวน้องเนาะ เฮาก็จะบ่ได้ไปสิ้นเปลืองค่าอาหารหลายก็คือ เน้นให้หลายบางเทื่อเฮาก็หว่านให้หลายๆเพิ่นก็บ่กินพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งนำ เบิ่งว่าเฮาหว่านให้แล้วเพิ่นกินเบิดบ่เฮาก็จังมือใหม่มาถ้าเพิ่นเบิดเฮาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงถ้าเพิ่นกินบ่เบิดจังซี่เฮาก็ คือต้องลด ลงมาอีกคือให้ซ้ำของบ่าวน้องนี่อันนึงจังซี่เฮาก็ต้องให้เครื่อง นี่นะครับพี่น้องนี่ตัวตวงของบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดไว้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ตัวเทใส่เนาะเฮาก็ให้บ่อละอันละอันละอันไปจังซี่พี่น้อง ถ้าเพิ่นกินเบิดแล้วก็เพิ่มลงไปอีก เฮาก็ย้านเพิ่นบ่อิ่มเนาะ เวลาเพิ่นจังซี่แหละพี่น้องมึงกบของบ่าวน้องก็เป็นตะเบิงก็ใหญ่ใหญ่ไว้อยู่เด้พี่น้องก็ นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็ให้อาหารแล้วก็ลดต้นทุนลงมาเนาะก็คือให้อาหารคะกันไปครับผมบ่ได้เน้นว่าเฮาจะเลี้ยงปลาแบบฟ้าวเนาะ เฮาก็ให้ไปแบบซ้ำนึงนะพี่น้องก็ให้โลนึงนี่ก็ให้เบิดคู่บ่อได้พี่น้องพุ่นทุดพุ่นถ้าเฮาไปเน้นให้หลายหลายบางเทื่อก็ปลาเฮาก็ ให้หลายเพิ่นก็บ่กินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งนำครับผม ค่อยให้เนาะนี่นะครับผม บ่าวน้องก็เอาเลี้ยงดีๆมาฝากพี่น้องนำเนาะผู้เพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเพื่อกันครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ